สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับกับวันนี้ครับก็มีรถมารีวิวและนำเสนอให้ลูกค้านะครับเข้าใหม่หลายรายการเลยทีเดียวนะครับวันนี้ก็เป็นคลิปของวันที่ สิบสี่ นะฮะมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับลูกค้านะครับวันนี้มารีวิวอัปเดตนะครับสินค้าหน้าร้านกันนะครับมีรถ ราคาถูกๆนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งแสน ห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนห้าพัน บาท หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทก็มีนะครับตรงนี้นะครับทั้ง เค อาร์ ที นะครับ เค อาร์ ที พี ที โอ เค อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์ Plus นะครับ Kubota แอล สามหกศูนย์แปด นะครับ เอส พี นะครับ หรือจะเป็น Kubota แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นู่นนะครับ Kubota แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด สามสี่ศูนย์แปด นะครับวันนี้สาวกนะครับสาวก เอฟ ซี ที่ติดตามทางร้านณัฐแทรกเตอร์อยู่นะครับก็ สามารถติดตามรอชมได้เลยครับท้ายคลิปนะครับมีโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆให้ลูกค้าแน่นอนครับมาที่นี่นะครับณัฐแทรกเตอร์ที่เดียวจบนะครับไม่ว่าจะเป็นรถตักรถไถรถแมคโครนะครับตรงนี้นะครับอุปกรณ์ต่อพ่วงก็จะเป็นโรตารี่ผานพวนผานยกล่องผานขุดมันนะครับตรงนี้มาครบนะครับมีครบที่เดียวจบนะครับตรงนี้นะครับอ่ะ เริ่มต้นจาก ตัวสามสิบหก เอส พี ตัวนี้นะครับตัวนี้ราคาที่ สามแสนสามหมื่น บาทนะครับ สามแสนสามหมื่น บาทได้อุปกรณ์แค่ใบมีดตะดินหน้านะครับแล้วก็จะเป็นผานพวนตาช้างนะครับด้านหลังนะครับ รถใช้งานแค่ หนึ่งพันสี่ร้อย ชั่วโมงนะครับลูกค้าคันนี้นะฮะยังไม่ทันได้ล้างนะครับเพิ่งมาถึงนะครับกำลังจะไปถอดพวกเกจหน้าโรตารี่ไปเอาไปตีนามาครับตัวนี้นะครับไปตีนามานะครับรถสวยๆเลยนะฮะตัวนี้นะครับ เครื่องเดิมท่อนคลัตช์เดิมนะครับทั้งหมดนะครับตัวนี้อ่ะเนี่ยเดี๋ยวไปดูเขาถอดหางเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูเนาะ อ่ะคันต่อมาครับ ตัวนี้เลยนะฮะตัวนี้เลยคันถัดไปนะครับตัวนี้เป็นคูโบต้านะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ครับ นะครับสวยๆเลยครับคันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ นะครับสวยๆเลยครับยางหน้าใหม่ยางหลังใหม่นะครับ รถใช้งานนะครับ mark คิว ซี mark อยู่ครบนะครับ นะฮะตัวนี้นะครับรถใช้งานอยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบห้าจุดสาม ชั่วโมงนะครับใช้งานน้อยมากนะครับตัวนี้นะครับ นะครับ แผ่นราคามีแตกนิดหน่อยครับลูกค้าเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับตัวนี้ได้เวทถ่วงล้อนะครับได้หางห้าตาช้างสวยๆเลยนะครับรถชั่วโมงน้อยนะครับตัวนี้ไม่ต้องคุยมากเลยนะครับตัวนี้นะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับกับคูโบต้านะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับดูชุดท้ายเขาครับ วันนี้ก็ช่วงเช้าๆฝนตกทั้งคืนเลยครับที่หน้าร้านนะครับลูกค้าท่านใดที่จะเข้ามาดูรถนะครับก็โทรนัดหรือสอบถามก่อนได้นะครับที่ศูนย์ เก้า หนึ่งครับแปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งหรือศูนย์ หก สามครับสาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ดนะครับอ่ะคันถัดไปนะครับ ตัวนี้ติดจองแล้วนะครับเป็นคูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด อันนี้ของคุณลูกค้านะครับ ที่มาจองรถไว้นะครับอันนี้ นะครับ จากจังหวัดอำนาจเจริญนะครับตัวนี้อำนาจนะครับตัวนี้ก็อำนาจเจริญเหมือนกันนะครับ นะครับ ตัวนี้อีกคันหนึ่งครับที่เข้ามาใหม่เมื่อวานเป็นรถเปิดประทุนครับลูกค้านะครับยังไม่ทันได้เก็บสภาพนะครับคันนี้นะครับถ้าตามสภาพ สองแสนกับ ห้าพัน บาทครับคูโบต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด นะครับ นะครับเครื่องเกียร์นะครับดีนะครับตัวนี้ยางสวยนะครับ นะครับเฟรม body มีครบนะครับแค่แผ่นหลังคาแตกแค่อย่างเดียวนะครับแผ่นหลังคาเรามีเยอะนะครับตัวนี้นะครับ ชุดท้ายสวยเดิมนะครับ นะครับ ยางสวยทั้งสี่เส้นเลยครับลูกค้านะครับ พอดีรถมาจอดไม่มีเวลาได้รีวิวขับให้ดูนะครับวันนี้ฝนตกนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจคันไหนก็ยกหูได้เลยนะครับอันนี้คือรถที่เก็บงานเสร็จนะครับ อ่าเก็บงานเสร็จแล้วรอเตรียมจัดส่งให้ลูกค้านะครับอันนี้ที่อำเภอชนบทนะครับ อ่าจังหวัดขอนแก่นนะครับตรงนี้ลูกค้าโอนจองไว้นะครับโอนจบกลางอากาศนะครับได้รถชัวร์นะครับสินค้าดีมีคุณภาพแน่นอนครับตัวนี้นะครับได้ท่อพร้อมนะครับเราแถมท่อท่องานสร้างของตัวเองนะครับตัวนี้นะครับ นะครับเป็นงานสามศูนย์สี่นะครับงานได้เออเป็นงานสามศูนย์สี่นะครับงานสแตนเลสแท้นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ตรวจเช็ค overhaul ให้ใหม่ทุกระบบนะครับทั้งระบบเลยนะครับ ทั้งระบบเลยนะครับทั้ง ชุดท้าย พี ที โอ ก็เต็มๆเลยครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็ยกหูได้เลยนะครับอ่ะมาดูนะครับเราจะไล่ราคาลงไปเรื่อยๆนะฮะ เอาสามหกศูนย์แปดอ่ะสี่เจ็ดศูนย์แปดคันนี้นะครับยังอยู่นะครับตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่น บาทครับ สามแสนหกหมื่น บาทนะครับยางหลังสวยครับ รถเดิมๆครับลูกค้านะครับตัวนี้นะครับ เรา เก็บสีเก็บสันให้นะครับตอนมาจองรถผมอยากให้ดูแบบสภาพเดิมๆก่อนว่าเป็นยังไงนะครับห้องโดยสารนะครับ สวยนะครับตัวนี้นะครับ รถไม่เป็นสนิมนะครับไม่ผุนะตัวนี้นะครับไม่ผุไม่มีคราบนานะครับรถบ่ได้เรียนน้ำครับพี่น้องนะครับ นะครับ นะครับ คิว ซี มาก็ยังอยู่ครบครบอยู่นะครับตัวนี้นะครับยางหน้าก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยางหลังอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับดอกยางหลังยังเหลือเต็มๆอยู่นะครับดูชุดท้ายได้นะครับตัวนี้เป็นคูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับเขาเรียกว่าเครื่องยนต์ Direct Injection นะครับ รถสี่สูบ โฟร์วินขับเคลื่อนสี่ล้อครับพี่น้องนะครับตัวนี้นะครับก็มารีวิวให้ลูกค้าได้ดูกันนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นรถตักเกษตรนะครับบุ้งสีนะครับตัวนี้สามารถตักหินตักปูนตักทรายได้นะครับตัวนี้ นะครับดูชุดท้ายได้เลยราคาของคันนี้ก็อยู่ที่ สามแสนหกหมื่น บาทเช่นเดียวกันครับใช้งานแค่ ห้าร้อยสามสิบสี่ ชั่วโมงแค่นั้นเองนะครับรถเลี่ยมๆมากนะครับตัวนี้ นะครับดูชุดตักบุ้งกีครับ ท่านใดหารถตักอยู่นะครับหารถตักอยู่นะครับคันนี้นะครับมันจะแตกต่างกับตัวสามสิบหกธรรมดาคือมันเป็นตัวท็อปตัว special นะครับแล้วอีกอย่างมันได้เวทถ่วงล้อด้านหลังด้วยนะครับตรงนี้นะครับก็อยู่ที่ สามแสนหกหมื่น บาทเช่นเดียวกันกับสี่สิบเจ็ดนะครับ อ่ะตัวข้างกันนะครับตัวนี้เป็น รถไถนั่งขับนะครับขนาดเล็กนะครับคูโบต้า เค อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์ พี ที โอ นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนกับห้าพัน บาทครับลูกค้า นะครับ สภาพสวยๆเดิมๆเลยนะครับอ่าหนูครับดูสามสิบหก เอส พี เรานะครับ ไม่หอนนะครับ สีล้อสวยสีเดิมนะครับ สีเดิม สีเดิมนะครับค่อนคัดเดิมด้วยนะครับคัดเดิมนะครับ สีล่างเดิมนะครับนี่ยังไม่ทันได้ล้างนะครับสีสันเดิมๆเลยครับสวยๆเลยนะครับเรียบมากนะครับ หางสวยครับหางสองสองห้า E Pro นะครับ Heavy พัดด้วยนะครับตัวนี้เป็นหางห้าหางพวนนะครับ นะครับดูรถหน้าร้านเรานะครับวันนี้มาเต็มสต็อกเลยนะครับ สามสิบหก เอส พี ราคาที่ สามแสนสามหมื่น บาทนะครับอ่ะเดี๋ยวเรายังมีรถรีวิวให้ลูกค้าได้ชมต่อนะครับ อ่ะ นะครับสนใจคันไหน เอ่อยังดูไม่ชัดยังดูไม่ชัดเจนนะครับ แคปหน้าจอไว้แคปหน้าจอคันที่เราดูไว้นะครับเพราะว่าวันนี้ผมรีวิวหลายตัวมากนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Kubota แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ตัวนี้เป็นรถ ยังใหม่ๆอยู่เลยครับยังอยู่ที่ศูนย์อยู่เลยนะครับตัวนี้นะครับยังมีวางจำหน่ายอยู่ที่ศูนย์อยู่นะครับตัวนี้นะครับก็จะได้อุปกรณ์ใบมีดเป็นบินหน้านะครับยางหน้ายางหลังเต็มนะครับไม่ต้องพูดมากเลยนะครับคันนี้นะครับแล้วก็หางจะได้เป็นหางหก ดี เอช สองสี่หก เอฟ Heavy Plus นะครับตัวนี้หางใบยี่สิบสี่เต็มๆเลยนะครับตัวนี้เป็นรถห้าสิบแรงม้าครับ นะครับแขนหลังเป็นแบบก้ามปูนะครับ ครับสวยเดิมนะครับตัวนี้นะครับ สวยครบสมบูรณ์เลยนะฮะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ โทรติดต่อสอบถามกันมาได้เลยครับที่ศูนย์ เก้า หนึ่งครับแปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับราคาที่ สี่แสน แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับอ่ะตัว เค อาร์ ที นะครับอีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น เค อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์ พัดนะครับเป็นตัวพัดนะฮะตัวรุ่นนี้ก็จะอยู่ที่การจดทะเบียนอยู่ที่ประมาณปีห้าสามนะครับเล่มเอกสารพร้อมชุดโอนนะครับตัวนี้สวยๆเลยครับ ชุดท้ายสวยๆเลยนะครับ นะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็โทรติดต่อกันมาได้ครับที่ศูนย์ เก้า หนึ่งครับแปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งครับดูสภาพรอบคันได้เลยครับตัวนี้เป็นหนึ่งสี่ศูนย์ นะครับ เค อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์ พัดนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับอ่ะอีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้เป็น Kubota แอล สี่ห้าศูนย์แปด นะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ราคา สองแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับตามสภาพนะครับ ถ้าเก็บงานก็อยู่ที่ สองแสนสามหมื่น เนาะ ยังไงก็ฝากลูกค้าด้วยครับศูนย์ เก้า หนึ่งครับแปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์โรตารี่ผานยกล่องขุดมันมาที่นี่ครับณัฐแทรกเตอร์ครบที่เดียวจบครับพอดีขอโทษด้วยครับไม่ได้ไม่ได้ปิดเสียงไลน์เสียงโทรศัพท์มันก็เลยเข้ามาก็ขออนุญาตรับสายก่อนนะครับวันนี้ก็พอ แต่เพียงเท่านี้นะครับสนใจคันไหนแคปหน้าจอแล้วก็ส่งรูปมาได้เลยครับตรงนี้นะครับณัฐแทรกเตอร์รอรับโทรศัพท์อยู่ครับขอบคุณครับ